สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่วันถัดไป ถัดมาถัดไปนั่นแหละถัดไปค่ะ โอเคไหมอ่ะ มากันที่วันพฤหัสบดี มาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณใน อ่า หนึ่งถึงสิบหก มกราคม สองห้าหกหก นี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร จะไปในทิศทางใดนะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ เหลือเวลานับถอยหลังและเหลือเวลาอีกแค่ สี่ วันใช่ไหม จะนับถอยหลังแล้ว เราจะเข้าดาวกันที่ไหนดี เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ปลอดภัยดี ถ้าไม่เดินทางไปไหนก็มาดูอาจารย์นะจ๊ะ มา มาดูความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเช่นไรบ้าง ความรักมีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างนะคะ โอเคไหมอ่ะ มาดูสถานการณ์ของคุณกันพฤหัสจ๋า หมุนเงินเป็นมือระวิงเลยค่ะ รายได้เยอะแต่ก็จ่ายไปเยอะเช่นเดียวกัน เข้าเยอะออกเยอะมีความเครียด มีสภาวะแวดล้อมของคนรอบข้าง คนรอบข้างทำให้คุณเครียดจิตตกนอนไม่หลับคิดมากคิดมายเรื่อเกินนะจ๊ะ ระวังเรื่องของเกณฑ์การขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักไปเป็นเพื่อนคนอื่นก็ได้ ไปจัดการเรื่องให้คนอื่นก็ได้ อาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ได้ มีเกณฑ์ของการเดินทางขึ้นศาลอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ อืม อ่ะ พระรหัสจ๋าไพ่ของคุณเปิดมาหมดแล้ว สองเหรียญค่ะ สองเหรียญคือการหมุนเงิน การตัดสินใจเรื่องของการเงิน อ่าต้องตัดสินใจอย่างไรอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงิน แล้วก็สิ่งรอบข้างของการทำงาน คนที่เป็นลูกน้องบทบริวารหรือคนรอบข้างไม่ค่อยความร่วมมือสักเท่าไหร่ ยังความเครียดยังความจิตตกคิดมากเหลือเกินนะจ๊ะ แต่มีเกณฑ์ของการไปทำบุญด้วยไปไหว้พระขอพรทำบุญ เออ ทำบุญบ่อย คิดเยอะคิดมากช่วงนี้ มีเกณฑ์ของคนถ้าตกลงเซ็นสัญญาหรือการงานเก่าๆที่เขาหายต่อมไปแล้ว มีเกณฑ์ของการกลับมาจ้างงาน หรือมีเกณฑ์ของการเอางานเก่าๆกลับมาทำด้วย คุณเป็นคนมี passion ดี งานเนี่ยไม่ต้องห่วงมีความมีความเจริญก้าวหน้าดี แต่เงินมันก็เป็นเงินหมุน อาจจะมีเงินหมุนในบริษัท อาจจะเป็นเงินหมุนที่ค้าขายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งหรือตัดสินใจชีวิตต้องสู้อะช่วงนี้สู้หนักมากเลย ชีวิตสู้กับคุณตลอดเหมือนกันนะจ๊ะ คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างดิ้นรนต่อสู้กับปัญหาต่างๆ แต่ชีวิตก็สู้กับตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เออ เออ ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือกับลูกน้องนักถ้าคุณมีลูกน้องหรือบุตรบริวารก็ตาม ไม่ค่อยได้ความร่วมมือกับตรงนี้สักเท่าไหร่ คุณไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนแข็งนอกอ่อนในอ่ะเป็นคนเด็ดขาดไม่จริงอารมณ์ประมาณนั้น นะ งาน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  อืมอยากได้งานไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะอยากได้งานไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีเป็นคนชอบไหว้พระชอบทำบุญอ่าบุญหนักสักใหญ่ทีเดียวบุญเยอะรอบตัวเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรอบตัวเลยเหมือนกันนะจ๊ะแต่ทำบุญอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำงานด้วย <laughs> มีคนชอบมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ทำบุญอะไรถึงจะรวยทำบุญทำทานและทำงานด้วยจ้า <laughs> เอ่อคือทำบุญทำทานอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำงานด้วยนะจ๊ะอีหนูจ๋า นะ อืม ความเครียดอ่าความเครียดระวังล้มหมอนนอนเสื่อด้วยความเครียด โดยโรคของการปวดหัวความดัน อารมณ์เนี้ย ความคิดมากนำมาซึ่งความเครียดแล้วก็เครียดเสร็จก็ไม่สบายความดันขึ้นอะไรอย่างนี้ปวดหัวตัวร้อนอารมณ์นี้ค่ะ ในความรักเหรอ พฤหัสความรักไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่มีสามดาบอยู่ตรงนี้อยู่ในสถานการณ์ของรักซ้อนเหรอคะคุณไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณหรือคนที่คุณไปพัวพันด้วยเขาอยู่ในทะเบียนสมรสหรือเปล่า และความรักนี้มันก็ไม่ชัดเจนมีความทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป นะ ไม่ค่อยเน้นหนักเรื่องของความรักเลยจ้ะไม่ค่อยเน้นหนัก ชีวิตค่อนข้างวุ่นวายสับสนในเรื่องของงานบุตรบริวารลูกน้องเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วุ่นวายเรื่องของชาวบ้านเยอะ <laughs> รอบรอบข้างนี่ชาวบ้านล้วนๆเลยนะคือเรื่องของตัวเองอะนะตัวเองสามารถบริหารจัดการได้แต่ชอบ ชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่นเรื่อง ยุ่งเรื่องชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเอาเรื่องคนชาวบ้านมาหนักใจอะไรอย่างเงี้ยขอดูสองเหรียญของคุณหน่อยค่ะ ความรักไม่เห็นเลยแต่คิดมากอยู่ในเรื่องของความรักน่ะ The Wheel of Fortune ชีวิตมีขึ้นมีลงค่ะ มีเกณฑ์ของการได้โลเอ้ได้ลาภไม่ได้ได้โลภ ระวังในการทะเลาะกัน ระวังมีเกณฑ์ของการทะเลาะกันกับคนของคุณทะเลาะกันก็ปากเสียงเล็กน้อยก็ได้ปากเสียงด้วยการเอาชนะ ไพ่ของห้าดาบเป็นไพ่ของคนที่เอาชนะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็เป็นคนที่คิดว่าตัวเองคิดถูกอยู่ตลอดเวลาและอารมณ์แบบอารมณ์ต้องการฉันไม่ผิด ในโลกลาใบนี้ความคิดของฉันถูกอยู่คนเดียว <laughs> มั่นอกมั่นใจ นะคะไพ่ของคุณกับคนรักก็เป็นไพ่คู่ซึ่งกันและกันนั่นแหละถ้าคุณพูดกันน้อยหน่อยไม่ต่อปากต่อคำกันมากนักก็ ความสัมพันธ์ก็จะไปได้อยู่ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้ถ้าสงบปากสงบคำนิดนึงไม่เถียงทุกทุกอย่างเวลาเขาพูดอะไรมาเราก็ใส่สวนกลับไปอะไรเงี้ยก็เพลาๆเครื่องของความใจร้อนนิดนึงก็จะไปกันได้ดีอยู่เพราะไพ่เป็นไพ่คู่ถ้าคนมีครอบครัวอยู่แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ท่าจะดีแหละแต่ว่าความรักคุณไม่โดดเด่นจริงๆนะ อืมไม่โดดเด่นเลย ไปเรื่อยๆชีวิตในเรื่องของความรัก คุณเป็นคนฉลาดน่ะคุณอาจจะดีลกับคนราศีตุลค่ะตุลดินพฤษภกันมังกรนะ แล้วก็ น้ำกรกฎมีนพฤศจิก กุม อืมคุณเป็นคนฉลาด คุณรู้ว่า คุณเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ อาจารย์มองดูที่ไพ่เนี่ยมันเป็นสามดาบกับ The Magician เนี่ย มีใครบางคนในที่นี้ถือคนไว้ในมือทั้งสองคนมันเป็นอารมณ์ของการคาราคาซังไม่สามารถจัดการบริหารกับความรักได้บางคนยังอยู่ในความรักที่ ทั้งรักทั้งทุกข์รักไปทุกข์ไปเจ็บไปช้ำไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรักที่กล้ำกลืนฝืนทนอารมณ์นี้แต่คุณจะจัดการอยู่แหละไม่ต้องห่วงหรอกมัน เครียดหน่อย คิดมากเยอะ คิดมากแต่ก็บริหารจัดการได้ดี ในคนที่คุณดิวด้วยเขาอาจจะชอบพูดจา อะไรกันไว้แรงๆใส่ มีคนพูดจาแรงๆใส่และอีกอย่างถ้าเขาแรงมาคุณก็แรงกลับด้วยล่ะไม่ยอมแล้วค่ะอืมอารมณ์นี้จ้ะ อ่ะ ไปดูคนรักของคุณกันค่ะนี่คือพลังงานของคุณหนึ่งถึงสิบหกนี้ค่ะ ไปดู คนรักของคุณกัน ไปดูพลังงานเขาเป็นไง พลังงานของคนที่คุณรักค่ะ ฮ่า The Hierophant ค่ะไพ่ของสถานการณ์เงินเงินเงินเขารักคุณเพราะเงินใช่ช่วงนี้เขาอยากได้เงินก้อนโตด้วยอยู่เพราะเงินอยู่เพราะผลประโยชน์อยู่เพราะจำใจต้องอยู่อยู่เพราะไปไหนไม่ได้อยู่เพราะสถานการณ์บังคับ อยู่เพราะว่ากรรมลิขิตพรหมลิขิตที่ชีวิตลิขิตสวรรค์ลิขิตไม่รู้ใครลิขิต คนคนนี้อยู่เพราะเงินไม่ได้อยู่เพราะรักค่ะแต่ต้องอยู่ มีเกณฑ์ของการทะเลาะกันและมีการเดินทางด้วยล่ะ ถ้าคุณทะเลาะกันเดี๋ยวก็กลับมาดีกันแต่ว่าเขาจะเสียความรู้สึก กับคุณค่อนข้างมาก มีเกณฑ์ของการทะเลาะในการเดินทางการเดินทางไม่ราบรื่นถ้าเขาจะเดินทางไปไหนอาจจะมีเกณฑ์ของอุบัติเหตุอุบัติเหตุแล้วก็การเกิดปากเสียงการเดินทางไม่ราบรื่นค่ะถ้าเขาจะต้องเดินทางนะ ตังเขาไม่ค่อยมีช่วงนี้ ตังหมด เขาอยากจะได้เงินก้อนโตจากคุณหรือเปล่าอยู่เพราะจำเป็นจำใจต้องอยู่ถ้าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะ อยู่เพราะต้องอยู่เพราะคุณเป็นคนควบคุมเก่ง เขาจะเดินทางไปหาใครไม่รู้เขาโกหกอะไรคุณไว้ เขาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะคนที่เขาปิดบังไว้คนที่เขาบอกว่าคนคนนี้พูดไม่จริงหรอกค่ะพูดปด เจ็ดดาบเนี่ยแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังไม่ซื่อเจ็ดดาบ Knight of Cups The Moon มาไพ่สามใบนี้ก็สุดยอดแห่งแห่งความไม่ซื่อแหละไพ่ของ The Moon คือไพ่ของคนทรยศหักหลังแทงข้างหลังไพ่เจ็ดดาบคือคนแอบย่องย่องปิดบังซ่อนเร้นแอบขโมยของแอบทำอะไรไม่บอกอะไรเงี้ยระวังของหายด้วยนะจ๊ะอืม ไพ่เขาสุดยอดมากอะไม่รู้ว่าคุณอยู่กับเขาได้ยังไง <laughs> แต่เขาก็ชอบทำบุญนะคนนี้ปากร้ายแต่ใจข้างในข้างในก็มีความร้ายกาจอยู่เหมือนกันมองดีๆมองคนนะจ๊ะคุณอาจจะดีลกับเมนค่ะพฤษภอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ บางคนจำยอมจำใจอยู่เพราะหน้าตาอยู่เพราะฐานะอยู่เพราะเงินอยู่เพราะผลประโยชน์ เขาคือคนเหล่านั้น เขาคิดยังไงกับคุณ เขาไม่ชอบคุณเท่าไหร่เพราะคุณแข็ง เขาเบื่อกับความเอาแต่ใจของคุณเขาบอกเบื่อความเอาแต่ใจของคุณเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเขาต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมาก เขาอยากจะเดินออกไปวันละร้อยร้อยรอบแต่ก็ยังไปไม่ได้ เพราะว่ามันไปแล้วก็ต้องกลับมาอยู่ดีอยู่ด้วยกันเพราะงานเพราะเงินเพราะครอบครัวเพราะเราอยู่กันมานานแต่ความสัมพันธ์ไม่ดีเลยนะจ๊ะคุณคือการ support ไม่ว่าคุณจะ support เรื่องใจ support เรื่องเงิน support ในฐานะหรือเขาหวังสมบัติในตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกัน อาหนึ่งถึงสิบหกนี้ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรคะ เครียดเนาะ เครียดมากนะมีเรื่องให้คุณคิดหนักคิดมากเครียดเลยเกิน มีการของการเดินทางบางคนเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะ อ่ามีเกณฑ์ของการทะเลาะกับคนค่ะ ไปทะเลาะกับใครมาจ๊ะ ทะเลาะกันด้วยคำพูดที่รุนแรงทะเลาะกับครอบครัวค่ะทะเลาะกับคนของคุณทะเลาะกับคนที่คุณคิดว่าเป็นครอบครัวนั่นแหละ หรือมีเกณฑ์ของการไปอยู่รวมตัวกันเป็นหมู่คณะครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางไกลข้ามจังหวัดหลายจังหวัดเพื่อไปขึ้นศาลขึ้นโรงพักอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความการเดินทางไม่ราบรื่นเกิดการทะเลาะกัน ในการเดินทางก็เป็นไปได้สิบดาบโอ้เจ็บเนาะ เครียดเจ็บวิตกกังวลระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยค่ะ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีไปทำบุญหน่อยเนาะมีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องกัดกุ้มมีแต่เรื่องเครียดเครียดมีแต่ความหนักอกหนักใจไม่ว่าจะด้วยงานไม่ว่าจะด้วยคนไม่ว่าจะด้วยลูกน้องตอนนี้มีอะไรถาโถมเข้าในชีวิตคุณเยอะมากเลยหลายๆอย่างไปทำบุญหน่อยนะคะไปทำสังฆทานนิดนึงก็ได้ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือความเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวด้วย นั่นแหละ ความรักมองไม่เห็นเลย ความรักเห็นแค่ความรู้สึกของการเป็นครอบครัว เหมือนเหมือนเหมือนเอางี้ ถ้าคุณอยู่ใน third party อาจารย์มอง third party นะ เพราะว่ามีใครสักคนที่มีครอบครัว หรือคุณต่างคนต่างมีครอบครัวด้วย มีใครสักคนจะเดินทางไปอยู่กับครอบครัวและนำมาซึ่งปัญหา ซึ่งสมมติว่าสมมติว่าแฟนคุณเขาบอกเขาจะไปหาครอบครัวเขา คุณก็อาจจะไปทะเลาะด้วย หรือถ้าคุณอาจจะไปหาครอบครัวคุณ เขาก็ไม่อยากให้คุณไปแบบทะเลาะด้วยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เนี้ยค่ะ อืม เขาจะ take action อะไรไหมคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาคิดมาก ครอบครัวเขาจะไปหาครอบครัวค่ะ ใช่จริงๆ เขาเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็น แต่ยังคงสถานการณ์ของครอบครัว เขาอยากได้เงินเนาะ ตังค์เขาไม่ค่อยพอใช้ เขารักใครสักคนที่เป็นคนในครอบครัวของเขา คนคนนี้ใจร้อนค่ะ ปากแรง ปากเร็ว พูดจาผงผางขวานผ่าซาก เขาเป็นคนดื้อมาก ถ้าไปห้ามอะไรเขารับรองว่ามีปากเสียงกันแน่นอน เขาไม่ยอมใครง่ายๆค่ะ เขาจะ take action ไหม ถ้าคุณห้ามเขาไม่ให้ไปหาครอบครัวอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ยอมหรอก อย่างเงี้ย อารมณ์เนี้ย หรือห้ามเขาไม่ให้ไปไหน เขาก็จะไม่ยอมคุณหรอก เขาเป็นคนดื้อมากคนเนี้ย แรง เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ The Moon ค่ะ <coughs> The Moon The Hangman เขาต้องการอะไร เขาต้องการอิสระ เขาต้องการเงินกับความสัมพันธ์นี้ ต้องการผลประโยชน์ ใช่ ต้องการเงิน ต้องการผลประโยชน์ อยู่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง อยู่เพราะต้องอยู่ อยู่เพราะเงิน นั่นแหละ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เหนื่อย ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เหนื่อย งานก็เหนื่อย ปัญหาก็เยอะ อยู่กับคุณก็มีแต่ปัญหา ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว อยากเดินออกไปแล้วค่ะ ถ้าเขาเป็นไปได้ เขาอยากเดินออกไปจากตรงที่เป็นอยู่นะ เพราะว่าเขามีคนของเขารออยู่ค่ะ บางทีคุณกับเขาอาจจะอยู่กันเพราะกัลยาณมิตร บางคนอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางด้านฉันชู้สาว แต่ยังอยู่กันเพราะครอบครัว เพราะต้องอยู่ เพราะต้องหน้าตา อยู่กันแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็ยังเป็นความมั่นคงนั่นแหละ มันไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ แต่เขาอยากไปหาครอบครัว เขาไม่ครอบสองครอบครัวหรอก เหมือนมีสองครอบครัวเลย เขาอยู่เพราะความมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานและการเงินของเขาค่ะ อืม ใช่ไหม ทำไมมันมีไพ่แต่เงินน่ะ มีไพ่แต่เงินทองผลประโยชน์บ้านรถอะไรอย่างเงี้ย มันมีไพ่กับ กับสิ่งที่คุณเป็นประโยชน์อะไรที่คุณเป็นประโยชน์นั่นแหละ ขอไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำยังออกมา เขาอยากได้บ้านเหรอ The Death จะมีคน อ่ะ โอเค The Devil สามจริงๆด้วย คุณเป็นบ้านที่หนึ่งหรือบ้านที่สองไม่รู้ละค่ะ คุณน่าจะเป็นคนสอง เขาอาจจะมีคนของเขาเรามามีคุณ ไม่รู้ว่าคุณเป็นบ้านไหน แต่ความรักที่เป็นคนทั้งสองบ้านนี้ก็ยังเป็นความมั่นคงลากกันไปแบบนี้แหละ ลากกันไปแบบยาวๆนี่แหละ ไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่ มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันไป และคนคนนี้เป็นคนพูดเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้สูง หรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะ เขาแต่เขาไม่ยอมคุณหรอกนะคนนี้บอกตรง ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่ เขาจะยอมคุณในเมื่อเขาจะยอม ถ้าเขาไม่ยอม เขาก็ไม่ยอม อารมณ์นี้เลยค่ะ นะ โอเคไหม นี่คือไพ่แนะนำ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์สูญเสีย ถ้ามีเกณฑ์ของใครบางคนระวังด้วย เกณฑ์สูญเสียหรือเกณฑ์อุบัติเหตุด้วยนะคะ ไม่คุณก็เขานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ